โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher S2 อยู่กับผมครูต้วย 56 มม และนี่ก็เป็นการฝากขายรหัสอีกเช่นเคยครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะฝากขาย ID Free Fire รหัส Free Fire ก็สามารถทักเพจมาได้เลยครับนะมีอัตราค่าบริการค่าฝากเพียงแค่ 10% ของราคาที่จะขายเท่านั้นครับ 10% เพียงแค่คุณนะครับนำราคาที่คุณจะขายตั้งราคาที่คุณอยากจะขายในใจเลยครับคุณอยากจะฝากเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นร้อย ก็ได้เหมือนกันครับเพียงแค่คุณโอนเงินค่าฝากเพียงแค่ 10% ของราคาที่คุณอยากจะฝากขายครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนะถ้าใครอยากฝากขายเตรียมเงินค่าฝากไว้ให้เรียบร้อยนะครับเมื่อฝากขายแล้วนะครับจากต้องการยกเลิกการฝากขายนะครับจะไม่ได้เงินคืนทุกกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะทำคลิปแล้วหรือไม่ทำคลิปนะครับหรือว่าคุณเอาไปทำติดยืนยันหรือว่าคุณโดนแฮ็กโดนเกลียนมานะครับหรือว่า ID เข้าไม่ได้นะครับนะจะไม่ได้เงินคืนทุกกรณีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากจะฝากขายนะครับคิดดีๆก่อนโอนเงินค่าฝากนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อรหัส Free Fire นะครับก็สามารถทักเพจมาได้เลยครับอันดับแรกเนี่ยนะครับนะให้คุณดูที่รหัสสินค้านะครับนะว่ามันรหัสสินค้าอะไรราคาเท่าไหร่เชื่อมอะไรนะครับเมื่อคุณถูกใจรหัสสินค้านั้นนะครับให้คุณเข้าไปดูที่ใต้ description ครับโดยกดตรงลูกศรนะครับมันก็จะมีข้อมูลเลื่อนลงมานะครับว่ามีกี่รหัสนะครับส่วนมาก1คลิปเนี่ยก็จะมีประมาณ 7-8 รหัสนะครับก็ดูว่ารหัสนั้นราคาเท่าไหร่นะครับมันยังอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่ารหัสนั้นมันลดราคาแล้วหรือยังครับหรือว่ามันขายออกแล้วหรือเปล่านะครับนะก็สามารถทักเพจมาได้เลยครับถ้ามันยังอยู่นะครับทุกคนก็ลองกดเข้าไปดูใต้คลิป description ก่อนนะครับค่อยทักเพจมาแล้วก็เมื่อคุณถูกใจรหัสสินค้านี้นะครับคุณก็แคปหน้าจอมานะครับแล้วก็ส่งมาให้ดูครับว่ามันยังอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อถามความแน่ใจอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนสำหรับคนที่ถามมาว่ามีผ่อนมีจองไหมมีครับทุกคนครับอ่านกฎให้ดีนะครับการผ่อนการจองเนี่ยนะครับก็คือผ่อนครบถึงจะรับรหัสนะครับ1จ่ายค่าผ่อนหรือว่าจองเนี่ย100 บาทนะครับไม่รวมกับค่ารหัสครับ100 บาทนี้เป็นการเปิดบัญชีที่คุณอยากจะผ่อนอยากจะจองนั่นเองครับนะไม่รวมกับค่ารหัสอย่างเช่นรหัส 1,000 บาทเนี่ยคุณอยากจะผ่อนคุณก็โอนมา100 บาทก่อนนะครับแล้วคุณค่อยผ่อนให้ครบ 1,000 บาทครับ2ต่อไปนะครับผ่อนจองได้ไม่เกิน30 วันครับคุณอยากจะผ่อนเท่าไหร่ก็ได้วันละ1บาท2บาท3บาทก็ได้ครับเพียงแค่อย่าเกิน30 วันนะครับ3เมื่อครบกำหนดสิ้นสุดวันผ่อนแล้วนะครับถ้าจ่ายไม่ครบก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับเมื่อครบ30 วันแล้วถ้าคุณยังผ่อนไม่ครบจ่ายไม่ครบเนี่ยเงินที่คุณโอนมาถือว่าสละสิทธิ์นะครับทางเราจะไม่ได้คืนเงินทุกกรณีนะครับ4ยกเลิกการผ่อนหรือว่ายกเลิกการจองหรือว่าเปลี่ยน ID ในการผ่อนการจองเนี่ยก็จะไม่ได้เงินคืนเช่นกันครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากจะผ่อนอยากจะจองรหัสสินค้าไหนคิดดีๆก่อน ผ่อนก่อนโอนเงินนั่นเองครับสำหรับใครที่สนใจปั๊ม rank Free Fire นะครับทางเพจของเราก็มีบริการปั๊ม rank ด้วยนะครับจะปั๊มตั้งแต่ rank Plat 1นะครับจนถึง rank แดง 3,200นะครับอัตราค่าบริการก็ที่ขึ้นอยู่ตามรูปนี้เลยครับถ้าใครสนใจก็ลองทักถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่ต้องการเติมเพชร Free Fire นะครับทางเพจของเราก็มีบริการเติมเพชร Free Fire ครับอัตราค่าบริการก็ตามนี้เลยนะครับเพียงแค่ใช้ UID ในการเติมเท่านั้นนะครับนะทางเพจของเราจะใช้แค่ UID นะครับจะไม่มีการเติม Mail Pass นะครับเนื่องจากว่า Mail Pass เนี่ยมันราคาถูกก็จริงครับแต่ว่า มันเสี่ยงต่อการโดนเกลียนนั่นเองครับก็สามารถทักเพจมาเลยครับนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเติมเพชร Free Fire ครับเพชรเข้าเร็วมากๆครับทุกคนครับถ้าผมอยู่หน้าคอมเนี่ยเพชรเข้าแบบไม่เกิน1นาทีอ่ะครับทุกคนก็ตามนั้นเลยนะครับก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 946 ในราคา 400 บาทเชื่อม Facebook นะครับมาด้วยเลเวล51ไลค์523 10ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับตึงๆเลยแหละกันแน่นอนครับนั้น rank นี่เลยนะครับ Diamond 1แล้วนะครับทุกคนไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับแม็กซิมเคนลี่ฮัลโลไฮยโตะครบเซตกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นชุดเซตเต่าตนุของเราครับทุกคนครับก็มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับแฟชั่นแว่นตรงแว่นตาเสื้อผ้าหน้าผมนะครับทุกคนครับนี่เลยครับเสื้อซีซั่น4ครับเสื้อโกซีซั่น4ซีซั่น5ของเราซีซั่น7ครับก็มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับแฟชั่นกางเกงผ้าปิดปงปิดปากนี่เลยนะครับทุกคนครับรองเท้าของเราสำหรับใครที่อยากเอาไปปั้นต่อนะในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนครับพิมพ์เขียวลูกแก้วคริสตัลเยอะแยะมากมายไปดูที่ตัวละครของผู้หญิงครับนี่เลยครับนะตัวละครของผู้หญิงก็ตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับนะชุดทรงชุดเซ็ต แพ็กเกจตัวละครกันบ้างเลยนะครับก็มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะนี่เป็นไงนะครับกางเกงของเราเนี่ยเป็นไงก็ตึงๆแรงๆบัตรเพิ่มอื่นๆครับไปดูกันที่เขาเรียกว่าคู่หูตัวละครกันบ้างครับ หูตัวละครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลิงนะครับนกฟินิกกันบ้างเลยครับคอลเลกชันท่าทางก็นี่เลยครับนี่ท่า Win and Chill ครับทุกคนครับนะท่าสายเติมของเราครับนะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะมีแน่นอนครับกระเป๋าสะพายครับกล่องดวงใจนี่เลยครับยานพาหนะมีแมคคาเรนก็มีครับมาบอกเลยว่ารถคันนี้แรงมากๆครับสกายวิงแอร์บอร์ดล่มชูชีพภาพพื้นหลังรูปภาพตราตามนี้มาดูอาวุธปืนกันบ้างครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็น M4 ครับ AK นี่เลยครับ AK Level 2 ครับนะแค่ปืน AK Level 2 เนี่ยทุกคนนะแค่กระบอก Level 1 เนี่ยก็500 บาทนะครับนะอัพเป็น Level 2 ก็ประมาณ600 บาทประมาณนี้แหละนะครับนะแต่เอามาขายแค่400 บาทครับสกาครับทุกคนครับนะสกาซีซั่น22 นั่นเองครับ ไม่ใช่ดินะสกาซีซั่น22 ครับฟาร์มาสนะครับทุกคนครับ AN94 อันนี้ซีซั่น21 นะครับ มาดูกันที่นะครับ M29 SMG ที่ MP5 VTP 0 P90 ของเราก็มีมานะครับ The Golden P ก็เสียบลูกซองไบโอฟอร์สครับสไนเปอร์เซเปอร์พิสตันของเรามารีกระทะมีดหัวตัดไม้เบสบอลถือหน้าล็อบบี้ได้เลยนะครับโอ้เขาเก็บมาทุกแบบทุกตัวละครอ่ะฟิตของเราระเบิดมืออีก4อันอาร์เธอร์ ไอบอย1อันอาร์เธอร์ของเรามาด้วยตามนี้เลยนะครับในราคา400 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับร้านสินค้า 947 ในราคา 250 บาทนะครับเชื่อม Facebook นะครับทุกคนครับตอนนี้ไฟดับนะเชื่อม Facebook นี่ครับ250 บาทมาด้วยเลเวล48ไลค์272สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับนะไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับมันจะเป็นอโลหัวคงก้าครับทุกคนครับตัวละครหลักพร้อมเล่นเลยทีเดียวครับหัวขาว CR7 ที่บอกว่าแพงเหมือนกันนะครับชุดนี้หมดไปหลายเพชรเหมือนกันนะครับทุกคนครับ250 บาทเท่านั้นเองนะครับดูกันที่แฟชั่นเสื้อผ้าหน้าผมกันบ้างครับนี่เลยครับกล้ามเจปงเจปูลูกบอดสำหรับใครอยากเอาไปปั้นใหม่ครับ210 บาทเท่านั้นเองเลยนะครับทุกคนครับนะแพ็กเกจตัวละครอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นลูกตั้นลูกแก้วคริสตัลอะไรต่างๆพิมพ์เขียวเยอะแยะมากมายดูที่ตัวละครของผู้หญิงครับนี่เลยนะครับแฟชั่นหัวของเราหน้ากงหน้ากากเสื้อผ้าหน้าผมนี่เลยก็มีมาให้เหมือนกันครับก็ตามนี้นะครับทุกคนครับไปดูกันที่คู่หูตัวละครกันบ้างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกซ์เลเวล6กันเลยทีเดียวคอลเลกชันท่าทางนี่ครับถ้าแบบโอ้โหไม่คาเลนก็มีครับทุกคนครับแสดงว่าเป็นสายเติมอีกเหมือนกันครับทุกคนครับกระเป๋าสุดท้ายกล่องดวงใจยานพาหนะนี่ครับทุกคน250 บาทเท่านั้นครับสกายวงสกายวิงแอร์บอร์ดล่มชูชีพภาพพื้นหลังรูปภาพต่างเราก็ตามนี้ไปดูที่อาวุธปืนครับ210 บาทได้อะไรกันบ้างสำหรับใครอยากไปปั้นใหม่นะผมแนะนำเลยนะครับทุกคนครับสกาครับทุกคนครับฟาร์มาร์ XM8 AN94 นะครับทุกคนครับ shotgun ของเรา SMG ที่ UMP MP5 ก็มีมาให้ครับทุกคนครับ shotgun นี่เลยครับลูกซองสีทองครับสคา98 pistol ของเรา มาลีกระทะมีดหัวตัดครับทุกคนไม้เบสบอลคาตานะฟิตของเราระเบิดมืออีก2แบบไอซ์บอลอาร์เธอร์ของเราในราคา250 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 948 ในราคา 3,000 บาทเชื่อม Facebook นะครับมาด้วยเลเวล 69 ไลท์3741 สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้กันเลยทีเดียวนะครับมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับเคลลี่อโลกฮายาโตะบุฟฟ่าตัวละครหล่อๆตึงๆเลยครับทุกคนครับไปดูกันที่แฟชั่นชุดเซ็ตของผู้ชายครับก็จะตามนี้กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นหัวคงหัวขาวครับนะเซ็ตกล้ามดงกล้ามดำของเรามาดูกันที่แฟชั่นแว่นตรงแว่นตาครับก็มีมาให้ครับไม่ว่าจะเป็นหัวซีบ้าครับเลิฟลี่ซีบ้าหัวชุดกระตงกระต่ายตามนี้นะครับทุกคนครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็จัดไปครับทุกคนครับหน้ากากดงหน้ากากดำก็มีมาให้เหมือนกันครับไปดูกันที่แฟชั่นเสื้อกันบ้างเสื้อของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Bio Engine ครับทุกคนครับนะนี่เลยครับตึงๆแหละไม่ว่าจะเป็นชุดเซ็ตซีซั่น3ซีซั่น4ครับ นะทุกคนครับนะซีซั่นนี่ซีซั่น10ก็มีนะครับทุกคนครับซีซั่น3ซีซั่น4ครับนะเป็นไง ตึงๆปะล่ะนะครับทุกคนครับนะมันจะเป็นซีซั่น5ก็มีมาให้เหมือนกันครับสำหรับใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืมทักเพจมาได้เลยครับทุกคนครับในการซื้อฝากรับฝากขายและฝากขายด้วยนะครับทุกคนครับนะใครสนใจที่อยากซื้ออยากฝากขายนะครับก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับนะค่าฝากขายมีเพียงแค่ 10% เท่านั้นครับนะลงวันต่อวันเลยครับฝากวันนี้ลงพรุ่งนี้กันเลยทีเดียวมาดูกันที่แฟชั่นอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วคริสตัลของเราไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับเซตเป็นลาปาโต้ครับในราคา 3,000 บาทผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนไว้เดี๋ยวค่อยไปดู skin ปืนนะครับทุกคนครับนี่ครับแว่นตา RUK สุดเท่สุดแรงสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็จัดไปได้เลยนะครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นเสื้อผ้าหน้าผมกันบ้าง นี่ครับเป็นไงครับ นะก็จะตึงๆเลยครับซีซั่น4ครับใส่ไปแล้วเท่แน่นอนครับทุกคนครับสายไฮไลท์เนี่ยตึงๆกันเลยนะครับไปดูกันที่นะครับนะรองเท้ากันบ้าง ก็จะตามนี้กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับแฟชั่นอื่นๆของเรานะครับนะทุกคนไปดูกันที่นะครับนะคู่หูตัวละครครับ หูตัวละครไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกซ์เลเวล7กันเลยทีเดียวนะครับคอลเลกชันท่าทางก็นี่เลยครับนะตึงๆนี่แหละท่าดันพื้นก็มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับในราคา 3,000 บาทผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับกล่องดวงใจยานพาหนะแอร์บอร์ดร่มชูชีพครับภาพพื้นหลังรูปภาพตา ก็ตามนี้ครับทุกคนครับไปดูกันที่แฟชั่นคอลเลกชันกันบ้างอาวุธปืนกันบ้างเลยอาวุธปืนก็พร้อมเล่นครับไม่ว่าจะเป็น M4 skin ปืนหลักนี่ครบนะ AK ของเราครับ M14 สกาคิวปิดเลิฟสกาไททันสกาคิวปิดเลิฟเป็นไงก็คุ้มขนาดนี้จัดไปครับทุกคนครับนะ XM8 N94 ของเรา SMG ที่ SKS ครับทุกคนครับนะ M39 M60 SMG ที่ UMP MP5 VP0 P90 ครับ shotgun ก็นี่เลยนะครับทุกคนครับลูกซองดีแท็กลูกซอง Tropical One Punch Man ในราคา 3,000 บาทบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วครับทุกคนครับเลือกใช้เลยแต่ว่า อยากได้ One Punch Man นะ One Punch Man จะดีสุดแล้วนะครับทุกคนครับนะสไนเปอร์คา98ครับ pistol ของเรามาลีกระทะมีหัวตัดไม้เบสบอลคาตานะถือหน้าล็อบบี้ฟิตมาได้หมัดจริงจังระเบิดมืออีก16รูปแบบไอวอลอีก3อันอาร์เธอร์เรามาด้วย M79 Gatling ในราคา 3,000 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับร้านสินค้า 949 ในราคา 4,000 บาทเชื่อม Facebook นะครับมาด้วยเลเวลนี่เลยครับหมัดนี่มังกรครับทุกคนครับมังกรฟ้าของเราครับนะท่าทางชุดหมัดเขาเรียกว่าอะไรนะชุดในตำนานครับมาด้วยเลเวล65ครับไลท์2504 10ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับบอกเลยว่า AK ขนาดนี้บอกเลยว่าตึงๆแรงๆกันแน่นอนมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับบุฟฟ่าโคโน่ตัวละครหลักพร้อมเล่นกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับนี่เลยครับนะชุดเซตเดอะคอบบ้าในตำนานใช่ปะชุดระดับตำนานครับหัวโค้งหัวขาวก็มีมาให้เหมือนกันนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นชุดเซตตามนี้นะครับหัวบาวง bar1ก็มีมาให้นะครับกล้ามดงกล้ามดำก็นี่เลยนะครับไปดูที่แฟชั่นแว่นตรงแว่นตากันบ้างผ้าปิดปงปิดปากหน้ากากเสือครับทุกคนครับนะจัดไปครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะชุดเซต IUK ของเรานะครับทุกคนครับนะไปดูกันที่แฟชั่นหน้าเครื่องลายเพนหน้าครับเสื้อผ้าหน้าผมครับทุกคนครับนะชุดเซตตัวนี้ เหลือแค่ทรงผมอ่ะคิดดูแล้วกันนะครับตึงๆแรงๆขนาดไหนจะเป็นชุดนะครับ Lovely Zebra หรือ Fury Tiger ครับก็มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับสายลงอะไรเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับบอกเลยว่าตึงๆแรงๆกันแน่นอนนะครับทุกคนนะครับในราคา 4,000 บาทเนี่ยขายแบบคุ้มค่าคุ้มราคาโคตรคุ้มอ่ะจริงๆนะครับนะกางเกงพี่ตรงพี่ตุลก็มีมาให้นะเอาจริงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับทุกคนครับ นี่เลยนะครับนะกางเกงปีกนกนะสำหรับใครที่ซื้อไปเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับทุกคนครับชุดเซ็ตเยอะขนาดนี้บอกเลยว่าตึงๆแรงๆผ่าบิวไททันก็มีครับทุกคนครับในราคา 4,000 บาทเท่านั้นเองครับแพ็กเกจตัวละครอื่นๆครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วคริสตัลเนี่ยซื้อไปเอาไปแลกเปลี่ยนกันได้เลยครับไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงครับนะตัวละครของผู้หญิงก็ตึงๆแรงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวอะไรต่างๆครบเซตครับอันนี้ใส่ได้ทั้งชายและหญิงแน่นอนครับแฟชั่นแว่นตรงแว่นตาซูมไหมฟางสกาเลตเฟมครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับเสื้อผ้าหน้าผมถ้า 4,000 บาทผมว่าคุ้มนะแค่ปืนเนี่ยปืนกระบอกเดียวก็ 5,000 บาทแล้วจริงๆนะครับนะแต่ว่าเอามาขายต่อเนี่ยบอกเลย คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ตามนี้ครับทุกคนแฟชั่นรองเท้าของเราครับสุดเซตไปดูกันที่คู่หูตัวละครครับคู่ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเดเรกินะครับนะสุดทรงมังกรอะไรต่างๆครบเซตครับนี่ท่าทางครับ นี่เป็นไง ใครรู้ว่ามันหมดกี่เพชรนะทุกคนจะรู้ดีว่า 4,000 บาทเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนนะครับหมัดทั้งหมัดไฟไซตามะอะไรต่างๆครับทุกคนครับกระเป๋าสะพายสเตสแลกล่องดวงใจยานพาหนะแอร์บอร์ดนะครับร่มชูชีพของเรานะครับนะภาพพื้นหลังรูปภาพตาของเราก็ตามนี้ครับสำหรับใครอยากผ่อนอยากจองนะครับนะก็ผ่อนจองได้ไม่เกิน 30 วันเท่านั้นนะครับทุกคนครับนะกติกาการผ่อนการจองก็ลองไปดูต้นคลิปนะครับผมพูดไว้ว่านะครับนะ ค่ารหัสไม่รวมกับค่าผ่อนค่าจองนะครับคือผ่อนจองเนี่ยก็คือ100 บาทนั่นเองครับไม่รวมกับค่ารหัสสมมติว่านี่รหัสนี้ 4,000 บาทครับนะคนอยากผ่อนอยากจองก็ต้องโอนเงิน100 บาทแล้วคุณค่อยผ่อน 4,000 บาทต่อนะครับประมาณนั้นครับ M4 ครับนะนี่เลยครับ AK ครับทุกคนครับเลเวล7กันเลยทีเดียวครับมังกรขาว M14 สกาครับ สกาคิวปิดเลิฟก็เทียบเท่ากับไททันเทียบเท่ากับเมกาโลดอนเลยนะครับนะกอซ่าฟาร์มัส XM8 AN94 ปืนพลาสมากัน SKS ครับทุกคนครับ M29 M60 UMP MP5 MP0 P90 ของเราครับนะ MP0 The Cobra ก็มีนะเอาจริงนะครับเอาเรื่องเหมือนกันครับแล้วก็ M14 ข้อมาเป็นไง Evo เหมือนกันครับปืน Evo มี3กระบอกแล้วนะครับทุกคนครับสปงสเปซของเราสไนปงคา98พิสตันของเราครับมารีกระทะมีดหัวตัดไม้เบสบอลอะไรต่างๆครบเซตนะครับถือหน้าล็อบบี้สุดเทสแลฟิตมาเล่นหมัดจริงจังครับนะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาระเบิดมืออีก15รูปแบบไอวอย4อันอาเธอร์เรามาเล่น9แกตติ้งในราคา 4,000 บาทถ้าใครสนใจเนี่ย ทักเพจมาได้เลยนะครับทุกคนครับจัดไปเลยวัยรุ่น โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 950ในราคา 1,000 บาทเชื่อม Facebook นะครับมาด้วยเลเวล57ไลค์892สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้กันเลยทีเดียว ไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับทุกคนครับนะอันโลกโมโคมูฟ้าตัวละครหล่อๆเท่ๆตึงๆกันเลยทีเดียว นะครับทุกคนครับนะก็จัดตามนี้กันนะครับทุกคนครับแฟชั่นสุดเซ็ตนะครับหน้ากงหน้ากากของเราไม่ว่าจะเป็นหัวแอสตันสไตร์ครับทุกคนครับนะเป็นไงตึงๆแรงๆครับนะกล้ามดงกล้ามดำหัวหมวกงอบตัวนี้ก็มีมาให้ครับในราคา 1,000 บาทเท่านั้นเองครับทุกคนครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืมมาจัดกันได้เลยครับนะหนวดคงหนวดขาวที่สำคัญครับนะซามูไรสีครามก็มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครอยากเอาไปปั้นต่อนะบอกเลยว่าตึงๆแรงๆกันแน่นอนครับ นะชุดทรงชุดเซ็ตชุดนี้ครับทุกคนครับนะเป็นไงที่หลายคนตามหาครับนะกล้ามดำของเราก็มีมานะครับทุกคนครับทำเป็นเล่นไป ก็จะตามนี้กันเลยทีเดียวครับเสื้อซีซั่น5ครับทุกคนครับนะนี่ก็มี Street S1 ครับราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนถ้าใครสนใจก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับไปดูกันที่แฟชั่นกางเกงรองเท้าของเราก็จะตามนี้กล่องแพ็กเกจตัวละครบัตรเพิ่มอื่นๆไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วคริสตัลนะครับไปดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างเลยนี่เลยครับตัวละครของผู้หญิงครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นแอนเบรสไวท์ครับนะทุกคนครับนะหัว APELAPATO ครับหัว RUOK เป็นไงตึงๆแรงๆครับนะเพียงแค่คุณแลกคริสตัลเนี่ยนะครับนะแลกแบบว่าอะไรนะเขาเรียกว่า แว่นตานะครับแว่นตา RUOK ไปก็สามารถใส่แล้วเท่เป็นสายไฮไลท์ได้เลยนะครับทุกคนครับมาดูที่แฟชั่นเสื้อผ้าหน้าผมกันบ้างก็ตามนี้เลยนะครับเป็นไง แจ็คเก็ตพิชิตโกครับทุกคนครับตึงๆแรงๆมาดูที่แฟชั่นรองเท้ากางเกงของเราครับใส่ไฮไลท์เนี่ยเขาชอบใส่รัดลงรัดรูปใช่ปะนะรองเท้าของเราก็ตามนี้เลยนะครับไปดูกันที่คู่หูตัวละครนะครับคู่ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกอะไรต่างๆครบเซตครับทุกคนครับเลเวล2เลยทีเดียวครับคอลเลกชันท่าทางนี่เลยครับท่าไก่ครับสำหรับใครอยากได้ท่าไก่จัดไปครับทุกคนครับในราคา 1,000 บาทเอาไปปั้นต่อกันให้สวยๆงามๆครับปักธงก็มีนะบอกเลยว่าแต่ยังไม่ได้ปลดล็อกเอาไปปลดล็อกเองนะครับนะกล่องดวงใจยานพาหนะกระเป๋าสะพายของเราตึงๆเลยและสกายวิงแอร์บอร์ดครับร่มชูชีพก็ตามนี้เลยนะครับภาพพื้นหลังรูปภาพต่างเราก็นี่เลยนะครับทุกคนครับไปดูที่อาวุธปืนครับ 1,000 บาทของเรานั่นเองครับมันจะเป็น M4 ครับ AK Unicorn ครับที่บอกว่า3ปียังไม่กลับมานะผมไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหนนะครับนะสกาของเรากอซ่าฟามัส XM8 AN94 ครับแล้วก็ AUG skin ปืนถาวรกันเลยทีเดียว SKS ครับทุกคนครับนะ machine gun M249 M60 SMG ที่ UMP MP5 VP0 P90 ของเราเป็นไงครับทุกคนตึงๆแรงๆ shotgun ของเราก็มาให้ครับสปแปดครับสไนเปอร์คา98 pistol ของเรามาลีกระทะมีดหัวตัดไม้เบสบอลคาตานะครับทุกคนถือหน้าล็อบบี้กันเลยทีเดียวฟิตของเราระเบิดมืออีก13รูปแบบไอซ์วอลอีก6อันอาเธอร์ของเรามาด้วยแกตติ้งในราคา 1,000 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยครับ